สวัสดีค่ะ ค่ะ ชาลีนะคะ
ไข่มุกค่ะ
ค่ะ วันนี้ชาลีก็จะมาชวนคุณไข่มุกนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับบริษัทจัดหางานหรือว่าบริษัท recruitment agency นะคะในไทยค่ะ ซึ่งคุณไข่มุกนะคะก็เป็น recruitment manager นะคะอยู่ที่บริษัท Smart Search Recruitment ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณไข่มุกก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับบริษัทจัดหางานค่ะของที่ไทยนะคะอันนี้เนื่องจากว่าที่ไทยมีบริษัทจัดหางานหรือว่า recruitment agency เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทีนี้ก็เราอยากจะทราบว่าบริษัท recruitment เนี่ยทำงานทำทำงานด้านเนี้ยแล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ทีนี้บริษัทเนี่ยเขาทำอะไรให้กับบริษัทลูกค้าบ้างอะคะ
ค่ะ ก็เริ่มจาก ปกติแล้วที่มีลูกค้าจะมาฝากตำแหน่งงานกับเราเนาะก็ต้องเริ่มจากที่ว่าเขามาฝากกับเราเพราะว่ามันอาจจะเป็นงานที่เขา ไม่สามารถที่จะหาตำแหน่งไม่สามารถที่จะ place เองได้เพราะฉะนั้นเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับเขาหรือว่าเป็นต้องการ คัดกรองผู้สมัครที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะคะซึ่งมันอาจต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ resource ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องพวก ทำการตรวจสอบ background หรือพวก reference check นะคะแล้วก็รวมไปถึงการเรื่องเงินเดือนที่แบบว่าการพูดถึงการต่อรองหรือการต่อรองเงินเดือนกัน
อ๋อเจรจาต่อรองค่ะ
ใช่บางทีทางบริษัทเองอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ได้อยากไม่สะดวกใจที่จะแบบเจรจาต่อรองเงินเดือนกับทางตัว candidate เองนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่อง เป็นตัวแทนให้กับบริษัทในใน job market นะคะในการโพสต์หรือว่าเป็นการกระจายข่าวว่าเออมีงานนี้ที่นี่เปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมแล้วอย่างนี้ที่ไทยอะค่ะมีบริษัท recruitment agency หรือว่าบริษัทจัดหางานกี่ประเภทอะค่ะแล้วก็เขามีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะก็ง่ายๆนะคะจริงๆจะมีอยู่สองแบบนะคะจะเรียกว่าเอ่อเป็นแบบ contingency หรือเป็นแบบ retain นะคะแบบ contingency นี่ก็คืออ่าไม่ไม่มีการเขาเรียกอะไรไม่มีการอ่า ไม่มีการชำระเงินเกิดขึ้นเลยก็คือใครก็ตามบริษัทไหนก็ตามสามารถที่จะมาฝากตำแหน่งงานไว้กับตัวเอเจนซี่ได้
อืม อืมอันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
โดยที่ถ้าเกิดว่า ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายจนกระทั่งมีการอ่า จนกระทั่งมีการ placement เกิดขึ้นนะคะอีกแบบหนึ่งคือแบบ retain แบบ retain นี่ก็คือเหมือนการที่ให้มัดจำเอาไว้ตั้งแต่อาจจะเริ่มมัดจำตั้งแต่ที่มาฝากตำแหน่งงานนะคะอาจจะมัดจำครึ่งนึง อาจจะมัดจำครึ่งนึงแล้วก็ค่อยจ่ายอีกครึ่งนึงตอนที่มีการ
อืม
place candidate นะคะอย่างนั้น
ค่ะเอ่อแล้วเนื่องจากว่าคือตอนเนี้ยทางทางเราก็ได้ยินมาเยอะเกี่ยวกับบริษัทจัดหางานนะคะทีเนี้ยก็อยากจะทราบว่าทำไมอ่าทางบริษัทลูกค้าค่ะเขาจะต้องใช้บริการอ่าบริษัทจัดหางานด้วยอะค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็มี department หรือว่า เอช อาร์ ที่ที่เป็นของบริษัทอยู่แล้วเนาะอืมที่ทำอะไรที่ทำให้เขาแบบจะต้องเลือกบริษัทเราอะค่ะ
ค่ะก็โดยปกติแล้วบริษัททั่วไป จะสมมติว่าถ้ามีพนักงานสักหนึ่งร้อยคน อาจจะมี เอช อาร์ สัก ปกติแล้วก็จะเป็นมี เอช อาร์ หนึ่งคนต่อพนักงานหนึ่งร้อยคนเนาะเพราะฉะนั้นบริษัทที่มีไซส์สักแบบสามร้อยถึงห้าร้อยที่มี เอช อาร์ department size สักประมาณ
อืม
สามถึงห้าคน แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งอาจจะมีการแบ่ง responsibility มาสำหรับการ เอช อาร์ หรือพวกหรือการ recruit เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย
อืม
นะคะ ก็คือมี resource ที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าตัวเอเจนซี่เองอย่างเช่นเอเจนซี่ทั่วไปก็จะมีสักสิบคนหรือมากกว่านั้นในการที่จะช่วยกันหาตำแหน่งงานสักหนึ่ง
รับหน้าที่ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สักหนึ่งตำแหน่งอะไรอย่างนี้ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ช่วยประหยัดเวลาด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ก็คือก็พูดได้ว่าเอเจนซี่เนี่ยก็คือเป็นที่ที่มี มี resource มากกว่า resource ทางนี้ก็คือหมายถึงว่า
อืม
ทั้งเป็นพวกการพวกแบบเว็บไซต์ในที่จะหา candidate พวก
อืมมีฐานข้อมูล
ใช่ฐานข้อมูล candidate database candidate pool นะคะ แล้วก็ คนที่ทุ่มเทในการทำงานมากกว่า แล้วก็
อืม
มี connection มากกว่า
เรียกได้ว่ามีทั้งคนแล้วก็มีทั้งข้อมูลเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เอ่อถ้าทางบริษัทที่เขาจะต้องเลือกบริษัทจัดหางานอย่างเงี้ยค่ะคือคิดว่ามีอะไรเป็นเกณฑ์ที่ทำให้บริษัทลูกค้าเขาต้องเลือกเราด้วยอะค่ะคือคิดว่าแบบคุณไข่มุกเท่าที่ทำงานมาเนี่ยมีอะไรที่ที่พอจะแชร์ได้ว่าเออแบบเออทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกเราอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะโอเคก็ สิ่งแรกที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์เนาะก็คือ
อืม
เหมือนถ้าเกิดว่าบริษัทเนี้ยเหมือน มีชื่อเสียงหรือว่ามีอยู่อยู่ใน หรือก่อตั้งมานานแล้วนะคะก็คือค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในแวดวงในการจัดหางานเนาะก็แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญทั้งในด้าน
อืม
ทั้งในด้าน skill เองหรือในด้าน industry เองนะคะบางที่อย่างเช่นพวกแบบ
อืม
ไอ ที พวกแบบบริษัท ไอ ที ไอ ที recruiter อะไรอย่างนี้ก็คือเป็นเลยนะว่าเออที่นี่เน้นทำ
อืม
ไอ ที ที่นี่อาจจะเน้นทำเป็นพวกสายโรงงานเป็นแบบ manufacturer
อ๋อมีตามความถนัดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมีพูดถึงคุณภาพของอ่า
อืม
consultant เอง เพราะว่าบางคนอ่า consultant บางคนก็คือเก่งในด้านนี้ด้านนี้ แล้วก็จะอาจจะมีคนอยากตามมาว่าเออถ้าเกิดว่า
อืม
consultant นี้มาอยู่ที่ agency นี้ก็ลูกค้าอาจจะอยากที่จะให้อ่าค่อนข้างที่จะเชื่อถือในตัวของ consultant ด้วย
อืมมีความน่าเชื่อถือด้วยอืม
ใช่ แล้วก็อ่ารวมถึงการการ refer หรือการอ้างอิง
อืม
ของจากบริษัทลูกค้าหนึ่งให้บริษัทลูกค้าหนึ่งหรือบริษัทที่อยู่ใน industry เดียวกันก็ส่วนมากจะแนะนำกัน
อื
นะคะ
ม
ประมาณอย่างนั้น
เรื่องของ connection เนาะ
ค่ะ
คุณไข่มุกแล้วอย่างนี้อ่าจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเอ่อทางลูกค้ากับทางผู้สมัครที่เรากำลังจะ place ให้ในตำแหน่งนั้นนะคะเขาเลือกบริษัทที่เหมาะสมหรือยังอย่างเงี้ยค่ะพอจะแชร์ได้ไหมเอ่ย
เริ่มจากอย่างแรกนะคะที่เราควรที่จะดูเนาะควรจะเป็นบริษัทที่มีใบอนุญาตในการจ้างจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็มีเงื่อนไขสัญญาที่ชัดเจนเขียนชัดเจนว่าต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายเมื่อไหร่แล้วก็มีพูดถึงพวก
อืม
guarantee period นานแค่ไหนนะคะแล้วก็ควรที่จะเคยมี
อืม
มีชื่อเสียงหรือว่ามีประสบการณ์ว่าเคย place ตำแหน่งก่อนหน้านี้ใน industry ใกล้ใน industry เดียวกันในบริษัทที่คล้ายๆกันนะคะแล้วก็ควรที่จะเป็นสมาชิกในสมาคมเป็นพวกแบบ business association ต่างๆ อย่างเช่นพวกแบบว่า American Chamber of Commerce อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือนะคะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการที่แบบว่ามี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบริษัทต่างๆในประเทศไทยนะคะ ก็คือเหมือนแบบไม่มีไม่มีชื่อเสียอะไรเงี้ยค่ะไม่มีสิ่ง
อืมก็อยู่ในวงการแล้วก็เขารู้จักเนาะอ๋อแล้วอย่างนี้มีขั้นตอนในการ
ใช่ ใช่
recruit คนยังไงบ้างอะคะคุณไข่
ค่ะ ก็เริ่มจาก ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่เรียกเหมือนที่เราเรียกกันสั้นๆเนาะว่าแบบไปไปรับ brief มาจากลูกค้านะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ไป client meeting หรือการไปประชุมกับลูกค้านะคะ ก็เข้าไปเพื่อที่จะเรียนรู้ organization ของลูกค้าเข้าไป เข้าไปดู environment ต่างๆของลูกค้า แล้วก็รวมไปถึงการเข้าไป การเข้าไปรับ เจ ดี นะคะ ไปคุยเรื่อง เจ ดี กับลูกค้าว่าเออเขากำลังมองหาอะไรอยู่ในตอนนั้นนะคะ
อืมไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับตำแหน่งงาน
ใช่ ค่ะ แล้วก็ พอเราไปมาแล้วทีนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะมาทำใน recruit ของเราก็คือในการหาหาผู้สมัครโดย ผ่านทาง channel ต่างๆที่เรามีนะคะ อาจจะเป็นพวกแบบ job board หรืออะไรก็ตามแต่ทีนี้พอหาผู้สมัครปุ๊บเราก็จะทำการสัมภาษณ์ผู้สมัครนะคะอพอเราทำการสัมภาษณ์ผู้ผู้สมัครแล้วเราก็จะทำการ shortlist หรือการทำรายชื่อนะคะทำรายชื่อเสร็จเราก็จะทำ background check หรือว่าการทำ reference check เพื่อตรวจสอบแล้วก็ เพื่อหาพูดคุยกับบุคคลอ้างอิงของ candidate เองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะส่งไปให้กับทางลูกค้าเพื่อแล้วก็ลูกค้าก็จะไป interview นะคะใช่แล้วเมื่อตอนที่โอเคตกลงที่จะรับคนนี้แล้วเราก็เราก็จะเป็นคนที่คุยเรื่องอ่า offer negotiation นะคะก็คือคุยกันเจรจาเกี่ยวกับพวกเงินเดือนแล้วก็ benefit ต่างๆที่อ่าที่ทาง candidate ต้องการจะได้รับนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตอนสุดท้ายก็คือเป็นเขาเรียกว่า post employment follow up ก็คือเราก็จะมีการโทรเช็คคุยกับทางตัว candidate ที่เรา place ไปว่า happy ไหมหรือว่ามีอะไรที่มีเป็น concern ไหมอะไรเงี้ยนะคะ happy กับ กับงานที่เขากำลังทำอยู่หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืมเหมือนเป็นแบบบริการหลังการขายอย่างนี้เนาะแบบติดตามผู้สมัครนิดนึงได้ค่ะแล้วอย่างนี้มีเรื่องของความผิดพลาดอะไรที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ใช่ ค่ะ อืมค่ะ ก็ พูดยังไงดีคือเหมือนเอ่อจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทั้งใน in-house recruitment เองหรือว่าจะเป็น agency เองเนาะก็ส่วนมากก็อาจจะมีการที่ candidate อ่าไม่ไม่ไปเริ่มงานด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะคะอ่าอย่างเช่นหรือถ้าเกิดว่ามีการ ที่ สมมติว่าถ้าเรากำลังจะ place candidate ได้แล้วบางที candidate อาจจะโดน counter offer จากที่ที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันก็คือก็คือการที่ให้เงินที่อาอาจจะไม่ให้เงินแต่ให้ benefit อะไรที่แบบมากกว่าดีกว่า offer ที่เขาเพิ่งได้รับจากที่ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อหรือว่าแบบมีไปที่อื่นด้วยอย่างงี้
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเขามีตัวเลือกหลายที่เขาอาจจะเลือกไปที่อื่นแทนก็ได้นะคะแล้วก็ การตรวจสอบแบบ reference check ที่อาจจะไม่เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่า reference check ที่ทำออกมาเหมือนแบบไม่ไม่ดี พอเข้าไปทำงานจริง ก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีเหมือนที่ตอนสัมภาษณ์ที่
อ๋อ
ทางเอเจนซี่
ไม่เหมือนกับที่เคลมไว้
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่เหมือนตกลงว่าจะเริ่มงานในวันนี้วันนี้ แต่พอเอาเข้าจริงก็คือไม่มา
ค่ะ
ก็คือ no show อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ซึ่งอันนี้ขอเราก็ไม่รู้เหตุผลได้เนาะว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเหมือนประมาณว่า candidate ก็คือ ข้อมูลในประวัติอาจจะไม่ข้อมูลใน resume อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง อาจจะมีแบบ candidate ที่ เรียกว่าปิดบังหรือบอกไม่หมดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ความคาดหวังในเรื่องของพวก benefit หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะ สูงเกินเกินเกินกว่าที่ควรจะเป็นสูงเกินจริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เอเจนซี่หรือว่าคนที่ employer เนี่ยควรที่จะคุยกับ candidate หรือผู้ที่มาสมัครไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเอออะไรคือ expectation ของเขาแล้วมัน match กับ reality หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ
อืมคืออาจจะต้องตกลงกันก่อนให้เคลียร์ไปเลยเนาะ ได้โอเคค่ะแล้วอย่างนี้มีวิธีการในการ search หาทางผู้สมัครยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็เริ่มแรกจะพูดถึงฐานข้อมูลที่เรามีหรือว่า candidate pool ที่เรามี ทีนี้อาจจะเป็นเหมือนแบบมาจาก connection หรืออะไรที่เหมือนแบบ ที่เรามีการจัดที่เรามีการจัดเก็บไว้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มต้นบริษัท
อ๋อ ค่ะ นี่เป็นฐานข้อมูลของเรา
ใช่ก็เป็น pool ของเราเลย แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเว็บไซต์หางานต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพวก linkedin อะไรเงี้ย ทีนี้เราก็จะใช้
ค่ะ
linkedin ในการหาผู้สมัครเนาะ แล้วก็เป็นการอ้างอิงจากผู้สมัครอื่นๆ เหมือนบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหรือว่ามีครอบครัว หรือมีใครที่สนใจอะไรเงี้ย บางทีเขาก็จะส่งอ่าส่งเรซูเม่ของคนรู้จักอะไรเงี้ยมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านผู้คนในเครือข่ายนี่ก็คืออาจจะเหมือนแบบรู้จักกันนะคะหรือว่า ผ่านทางลูกค้าหรือว่าส่งเป็นก็เป็นการส่งต่อ refer กันมานะคะ
อ๋อก็คือจะ refer กันในจากจากเครือข่ายกันเองอย่างนี้เนาะ
ค่ะแล้วก็อาจจะเป็นการ direct approach หรือว่าการที่จะเข้าไป approach เขาโดยตรงเข้าไปหาโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นการที่
อืม
ติดต่อไปผ่านทาง พยายามหาเบอร์โทรศัพท์ของเขาหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือพยายามหาทางที่จะติดต่อเขาโดยตรงเลย
อ๋อ มี contact แล้วก็โทรไปเลยอย่างนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าสมมติว่าในฝั่งของทางผู้สมัครเองค่ะหรือว่าทาง recruiter ที่เขาจะเรียกว่าเป็นเป็น candidate เนาะถ้าสมมติว่าเขาอยากจะสมัครงานกับเราหรือว่าใช้บริการกับเราเนี่ยค่ะอยากอยากให้หาตำแหน่งงานที่ที่เหมาะสมให้อย่างเงี้ยค่ะจะมีค่าบริการในส่วนนี้ไหมคะ
อ๋อค่ะจริงๆถ้าเป็นสำหรับประเทศไทยอ่ะจริงๆถ้าเป็นอ่า recruitment agency ในประเทศไทยนะคะส่วนมากจะไม่มีการคิดอ่าไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายกับ candidate นะคะก็คือเป็นการที่หางานให้เลยนะคะแต่ว่าอ่า
อืม
ส่วนการชำระเงินที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเกิดขึ้นกับใช่จากฝั่งตัวบริษัทมากกว่า
ฝั่งลูกค้ามากกว่าใช่ไหมคะ อ๋อค่ะแล้วอย่างเช่นที่ในประเทศไทยตอนนี้ค่ะคือเราอาจจะได้ยินชื่อหลายๆชื่อที่เป็นเอ่อ recruitment หรือว่า agency ที่ไทยอะค่ะว่าเอ่อบางทีมันจะมีเป็นพวก executive search เป็นพวก headhunter แล้วก็มีเป็นเอ่อ recruitment agency อย่างเงี้ยค่ะเขามีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะจริงๆแล้วไม่ว่าจะใช้คำว่าอะไรจะมีความหมายที่เหมือนกันนะคะก็คือเป็นบริษัทจัดหางานเหมือนกันแค่มันจริงๆแล้วเหมือนแบบแต่ละคำมันก็เรียกว่าอะไรมีความมีความ มีความ popular ในแต่ละที่ในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
อาจจะเป็นเหมือนแบบที่ที่อเมริกาจะใช้คำว่าเออเป็น executive ใช่เป็น search อะไรอย่างนี้ส่วนที่ยุโรปอาจจะใช้เป็นแบบ
executive search ค่ะ
headhunter อะไรเงี้ยแต่คือความหมายคือความหมายเดียวกันคือจัดหางานนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะแล้วเอ่อมีระยะเวลานานเท่าไหร่อะคะกว่าที่จะเอ่อหาคนในตำแหน่งงานนั้นๆได้แล้วก็ให้ส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะจนจบเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอ่ออันนี้ค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเนาะส่วนมันก็คือขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละ
อืม
requirement ที่เราได้รับมา แต่ว่า
ค่ะ
ปกติแล้วก็ก็คือเรียกได้ว่าตั้งแต่อาจจะอาจจะขึ้นได้ตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงสองปีกันเลยนะคะ
อ๋อ
เพราะบางทีถ้าเกิดว่ามีการที่แบบ ถ้ามีการแบบมี candidate ออกอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องมีการ
ค่ะ
replace เกิดขึ้นอะไรก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะให้จบ
อืม
process ทั้งหมดในตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืมแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าผู้สมัครที่เราเอ่อที่เรา place ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาถ้าเขาอยู่ไม่ถึงระยะเวลาที่เอ่ออยู่ในช่วงช่วงทดลองงานเนี่ยค่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีการถ้า candidate ที่เรา place ออกไปก็คือออกไปก่อนที่จะหมดก่อนที่จะจบ
อืม
probation period อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะมีระยะเวลารับประกันหรือ guarantee period จะอยู่เป็นถ้าเกิดว่าออกไปในช่วง guarantee period เราก็จะมีการหา candidate ใหม่
อื
มา place ให้
ม
นะคะ
มี replacement มาแทนเลยเนาะก็ช่วงเวลาก็คือจะแล้วแต่ในในสัญญาอย่างเงี้ย
ใช่มี replacement ใช่ ในสัญญานะคะแต่ปกติแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็จะอยู่ภายใต้หนึ่งร้อยสิบเก้าวัน ตั้งแต่วันที่เขาเริ่มงานจะเป็นช่วง
อ๋อ
จะเป็นช่วงทดลองงานตามกฎหมายประเทศไทยนะคะ
probation อืม อืมค่ะแล้วถ้าอย่างนี้อ่าผู้สมัครแล้วก็ทางลูกค้าค่ะที่เขาสนใจเนี่ยจะสามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางไหนบ้างอะคะคุณไข่มุก
ค่ะ ตอนนี้เราก็มีช่องทางการติดต่อนะคะผ่านทางพวกโซเชียลมีเดียอะไรเนาะก็จะเป็นพวกมีทั้ง Facebook Page แล้วก็มี linkedin มี twitter แล้วก็มี Instagram ด้วยทีนี้ทุกคนก็สามารถที่จะมาติดตามได้นะคะแล้วก็เราก็มีเว็บไซต์ที่ถ้าเกิดว่ามีพวก
อืม
Jobs Opening หรือว่ามีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ
อืม
เอช อาร์ เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เหมือนกันแล้วก็จะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วอันนี้เรามีบริการอะไรบ้างอะคะนอกจาก recruitment นะคะ
ค่ะ ก็ Smart Search นะคะ ก็มีทั้งการให้บริการทั้งในด้าน Recruit เนาะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง payroll นะคะที่ทำพวก
อืม
outsource อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีการทำสอง service ที่นี่
อืมอืมโอเคค่ะก็เดี๋ยวยังไงทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะไข่มุก ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณไข่มุกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์เกี่ยวกับบริษัทจัดหางานหรือว่า recruitment agency ในไทยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ channel ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ลงเรื่อยๆ
ค่ะมีให้อัปเดตให้ติดตามเนาะค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ